ใครก็ตามที่ผ่านมาพบเจอพอดแคสต์นี้ ผมษณ แซ่แต้ นักอ่านไพ่ทาโร่ครับ วันนี้วันเสาร์แรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรง ในช่วงเดือนแรกนี้ของรายการผมจะใช้การสุ่มไพ่ randomcard เพียงชุดเดียว และตั้งใจว่าในเดือนต่อๆไปจะขยายเป็น pick a card ให้คุณผู้ฟังได้เลือกกองไพ่กันครับ มาดูพลังงานตัวตนของคุณในวันนี้กันก่อนนะครับ เอาละครับ ผมสุ่มจับไพ่ขึ้นมาสามใบมาดูกันครับ ใบแรก สองเหรียญครับ Two of Pentacles ใบที่สองนะครับ อืม เจ็ดเหรียญครับ Seven of Pentacles และใบที่สาม <laughs> Ace of Wands ครับ หนึ่งไม้ฮะ วันนี้ตัวตนของคุณเป็นยังไงครับ เอาการเอางานเหมือนเดิมนะครับ ผมจำได้ว่าโดยมากแล้วพอดแคสต์ของเราผู้ที่เข้ามาฟังเป็นคนเอาการเอางานทีเดียวฮะ เอ่อ เป็นงานที่ดีเป็นงานที่เป็นงานที่ผมมองว่าใช่ เป็นงานที่ผมมองว่ามัน เหมือนกับคุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้แหละครับ แต่ว่า มีคำว่าแต่นะครับ เอ่อ ด้วยการใช้ชีวิต ในโลกของความจริงเราจะต้องเจอกับเรื่องของการ เลือกบางอย่างว่าจะทำก่อนทำหลังจะทำไหมหรือว่าจะไม่ทำนะครับ ผมว่า ตอนนี้คุณกำลัง อยู่ในภาวะนี้อยู่ แล้วก็ใครอีกหลายคนอยู่ในช่วงของการรอคอยการเติบโต คุณลงทุนลงแรงลงพลังแรงใจของคุณไปกับงานที่คุณทำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอคอยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสามใบสำหรับสิ่งที่เราจะต้องพบเจอในวันนี้กันดีกว่านะครับ มาดูกันครับ อื้อหือ สองดาบ ดูนะครับ เหมือนกันเลย ว้าว ใบที่สอง อืม Ace of Pentacles ครับผม หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ใบที่สาม Page of Swords ครับผม เอ๊ะ เมื่อวานน้องเขาก็มาหรือเปล่าเอ่ย นะฮะ อ่า เด็กดาบครับ สิ่งที่คุณจะต้องพบเจอมีอะไรบ้าง เป็นเรื่องของดาบ เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะฮะ เอ่อ ผมบอกไปแล้วว่าวันนี้คุณเป็นสองเหรียญ สิ่งที่คุณจะต้องเจอเป็นสองดาบครับ เอ่อ ก็ ก็ยังต้องเจอเรื่องของการต้อง ตัดสินใจนะครับ ยังต้องเจอเรื่องของการตัดสินใจต้องเลือกนะครับ ซึ่ง คุณอาจจะยังไม่ได้คำตอบ หรือเปล่า ผมมองว่ามีสิทธิ์จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า แล้วมีอะไรอีก ผมว่า คุณจะได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณมากขึ้น นะครับ ถ้าคุณมีสติและรับฟัง นะครับ เอ่อ แต่ผมชอบสิ่งนี้จังเลยอ่ะ ผมชอบการที่ตัวคุณเป็น หนึ่งไม้นะฮะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะพบเจอเป็นหนึ่งเหรียญครับ มันเป็นอะไรที่แบบ เมื่อคุณรู้สึกจริงใจกับสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณรู้สึกจริงใจกับวิญญาณของคุณในการที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วครับ ผมเชื่อว่าจักรวาลจะส่งอะไรบางอย่างมาให้ในเรื่องของความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความสุขภาพดี การเปิดโอกาสที่คุณจะได้ไปต่ออย่างสวยงาม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสามใบสำหรับคำแนะนำที่ไพ่อยากจะบอกเราในวันนี้กันดีกว่าครับ มาดูกันนะครับ ใบแรก อื้อหือ สี่ดาบครับ Four of Swords นะครับผม ใบที่สอง Queen of Swords ครับผม ราชินีดาบ ดาบมาเยอะเหลือเกินวันนี้ และใบสุดท้ายครับ สิบเหรียญเต็มๆเลยครับ Ten of Pentacles คำแนะนำครับ คำแนะนำแรกเรื่องบางเรื่องถ้าวางได้วางได้ก่อนเลยนะครับแล้วพักผ่อนซะ ไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าตัวของคุณเองร่างกายและจิตใจของคุณครับพักผ่อนครับผมถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่คุณจะวางมันเอาไว้ก่อนวางก่อนครับถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยวางก่อนเลยครับ และไพ่แนะนำให้คุณได้ ใช้ ความ เมตตา ความอ่อนโยน ความรู้สึกเป็นมิตร ความรู้สึก อ่อนละมุนในการที่จะเลือกในการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างครับฟังดูเหมือนมีความย้อนแย้งกันอยู่เยอะนะครับเมื่อคุณจะต้องตัดแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณจะต้องเมตตาด้วยผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ สำหรับตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็น skill หนึ่งสำหรับในเรื่องของการที่จะ มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในโลกนี้อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ผมเจอ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นมาจากไพ่นะครับบอกว่า ถ้าคุณจะต้องเลือกซะ ถ้าคุณจะต้องเลือก เลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่ toxic อะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณจะเจอทางออกที่โอเคกับ ทุกๆฝ่ายได้นะครับ และสุดท้ายครับ ใบนี้เขาก็มาบ่อยนะครับเอ่อ ผมมองว่าการได้พบปะกับ คนในครอบครัว การได้ปรึกษากับคนในครอบครัวการได้ขอความช่วยเหลือหรือให้ความช่วยเหลือคนในครอบครัวเพื่อนบ้านและคนรอบข้างของคุณนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ สำคัญมากๆครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีใครที่จะ ดีกับเราได้เท่ากับ คนในครอบครัวเท่ากับคนใน สังคมของเราอีกต่อไปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจปรึกษาดวงชะตาผมแปะลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ขอบพระคุณที่รับฟังมาจนจบรายการครับ แล้วพบกันใหม่ ผมษณ แซ่แต้ สวัสดีครับ